สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคครับกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอยวันนี้วันที่ 18 ครับ ก่อนจะไปชมแนวทางของวันที่ 18 ก็มาสรุปผลของวันที่ 17 กันก่อนครับ เมื่อวานนี้งวดแรกเนาะ ก็ ใครที่ตามเชฟหนุ่มก็ปังๆกันทั้ง 2 รอบเลยนะครับเมื่อวานนี้เชฟหนุ่มก็ให้ไปที่เด่น 1 เด่น 3 แล้วก็เด่น 6 ครับ วิ่งลูดที่ 1 เนาะก็มาดูผลกันนะครับ ผลที่ออกรอบเฉพาะกิจออก 766 กับ 05 นะครับ 766 แล้วก็ 05 ส่วนรอบพิเศษออก 834 04 รอบฮานอยปกติออก 440 กับ 48 แล้วก็ รอบ VIP ออก 701 กับ 66 ครับ มาดูเชฟหนุ่มให้ว่าเข้าตัวไหนบ้างครับ มาดูกันนะครับ รอบ เฉพาะกิจออก 766 กับ 05 มีไหมของเรา 0766 เข้านะครับ 766 เข้า 66 นะครับ เข้า 66 นะครับ 2 ตัว บนเนาะ ส่วน 05 05 นี่ไม่เข้าเนาะ ตัวนี้ไม่เข้า รอบพิเศษออก 834 กับ 04 เนาะ 34 เชฟหนุ่มมีไหมไม่มีครับ มีแต่ 36 37 38 39 34 ไม่มี แต่วิ่งแต่ก็เข้าตัวเด่นนะครับ 4 ไอ้ 3 น่าเสียดายก็เข้าแค่ตัววิ่งอย่างเดียวเนาะไอ้ ตัวเด่นอย่างเดียวไม่ใช่ตัววิ่ง 34 แต่เชฟหนุ่มมาถูกถ้าลูดก็ถูกครับ ลูดก็เข้า รอบปกติฮานอยปกติออก 440 กับ 48 อันนี้ ตายทั้งบนทั้งล่างเลยครับ ไม่เข้าสักตัว ส่วนรอบ VIP ออก 701 กับ 66 66 ก็เข้าอีกนะครับ 66 เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับ เมื่อวานนี้ 66 แล้วก็ 701 ก็เข้า 1 นะครับ แต่เชฟหนุ่มจับคู่ให้ 13 14 15 16 ก็เข้าตัว วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่ 1 นะครับ เมื่อวานใครวิ่งลูด1นะ1001 ก็เข้านะครับ เมื่อวานนี้ เข้าตัวนี้เนาะ ก็ รอบแรกของดูดิเกือบแตก3ตัวตรงเนาะมันออก 766เชฟหนุ่มให้ 366นั่นแหมพลาดไปหน่อยเดียวเอง เข้า2ตัวนี้ ถ้ามา 7 มา 3 นี่เต็มๆเลย ก็ไม่เป็นการเสียเวลามาดูของงวดวันที่18 กันเลยนะครับ งวดวันที่ 18เชฟหนุ่มก็คิดคำนวณมาแล้วก็คือเอาเลขที่ ของเมื่อวานนี้มาคำนวณเนาะเมื่อวานนี้ก็ตัวเด่นวันนี้ เมื่อวานตัวเด่นมันมี 4 ตัวครับ แต่ว่ามันเบิ้ลมันซ้ำกันเชฟหนุ่มก็เลยจับได้แค่ 3 ตัวส่วนวันนี้มาดูกันครับ ตัวเด่นมี 4 ตัวนะครับ ตัวเด่นวันนี้คือ 1 1 1 แล้วก็ 3 1 3 7แล้วก็8นะครับวันนี้ตัวเด่นเนาะ วิ่ง ลูด ที่7นะครับวันนี้วิ่งลูดที่7จับคู่ให้เนาะจับคู่ให้เด่นละ4ชุดนะครับเด่นละ4ชุดแต่ถ้ามันเยอะก็คือเอาเลือกเอาเด่นตัวเดียวนะครับถ้ามันว่าตัวไหนมันเยอะเนาะถ้าใครไม่ชอบเนาะก็จับให้แล้วครับก็จะมี เด่น1ก็จะมีนะครับ10 10 11 13แล้วก็14นะครับ ส่วน เด่น3ก็จะมีนะครับ เด่น3เด่นเช่นมันจบนะเด่น3เด่น3 3 5 30 37แล้วก็38นะครับ ส่วนเด่น7ก็จะมี70 71 72แล้วก็79นะครับ ใครชอบเด่นตัวไหนก็ลองเอาไปดูนะครับส่วน เด่น8ก็จะมี80นะครับ80 81 82แล้วก็89นะครับ ตัวเบิ้ลเนาะเบิ้ลเนาะเบิ้ลก็จะเป็น11นะครับ11 33 77แล้วก็88นะครับถ้าเบิ้ลเนาะ ก็มีแค่นี้นะครับส่วนชุดจับชุดให้ชุด3ตัว3ชุดเนาะชุด3ตัว ก็378 378 831แล้วก็831 817 713เนาะ แล้วก็713นะครับ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะเป็นสูตรคิดคำนวณนะครับ บางคนว่าอาจจะเยอะแต่มันก็คือเชฟหนุ่มคัดเด่นละ4ชุดมาใครชอบวันนี้ใครชอบตัวไหนก็วิ่งลูดที่ตัวนั้นแต่เชฟหนุ่มให้เน้นวิ่งลูดที่7นะครับ ไปก็อย่าลืมไปกลับด้วยครับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวนะเชฟหนุ่มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สำหรับสมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับ